สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ ตอนนี้ปุ๊อยู่ที่ตลาดน้ำดอนหวายค่ะ ตามหาแกงบอนให้แม่
เดินเร็ว
คนแบบเยอะมากอ่ะ ตอนนี้เพื่อนซื้อ
ฮะ สองหวีรถ
สองหวีลดได้เท่าไหร่จ๊ะ
ไม่สามสิบเหรอ
จะไปห่อข้าวต้มมัดได้ไหม โอ้
อ่ะ
มีกล้วยปะ แอนพูดถึงเมื่อกี้เรา เราลงเรือกิน ล่องไป
เออ
วัดไร่ขิงยังจะมันฝ่าแล้ว
เคยบอกว่าว่าไปนั่งเรือมาเที่ยวกันไหม
ได้แกงบอนให้แม่สมใจแล้ว
มันมีทางลัดเดินออก
ตรงนู้นตรงนู้นต้องให้ผ่านร้านขนมปังก่อน ออกข้างนอกเดินดีกว่า ตรงนี้เสี่ยง ก็อยากกินสับปะรดว่ะหวานป่าวะ
ไหน เท่าไหร่อ่ะ ถุงเท่าไหร่อ่ะคะ ถุงเล็กห้าสิบ
น้อยอ่ะ
ถุงใหญ่ร้อยหนึ่ง
ของแพงเนาะ
นะคะไปกินข้าวที่ ที่ร้านแซ่บนัวศาลายา บรรยากาศดีมากๆเลย แต่ว่าคนเยอะมาก กว่าจะได้เข้าไปนั่งกินเนี่ยรอคิวประมาณ ยี่สิบนาทีได้ แต่ก็โอเคคุ้ม อาหารก็ใช้ได้อยู่นะคะ ราคาก็ ก็พอได้อยู่ สถานที่ถ่ายรูปนี่แบบเยอะมาก ปุ๊กก็ เก็บภาพมาก็ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าอุบัติเหตุนิดหน่อย แต่เพื่อนได้รูปเยอะมาก เพราะว่าปุ๊ถ่ายให้สวยทุกรูป แต่ปุ๊ได้ภาพมันน้อยมาก ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าไปใหม่ ออกจากแซบนัวปุ๊ก็แวะตลาดน้ำดอนหวายซื้อแกงบอนให้แม่ เพราะว่าถ้าผ่านเส้น เส้นเนี้ยปุ๊ก็จะต้องแวะเข้ามาที่ตลาดน้ำดอนหวายทุกครั้ง เพราะว่าแม่ชอบกินแกงบอน ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้ว อีกประมาณสิบนาที กลับไปวันนี้ก็ต้องออกกำลังกาย เพราะว่ากินเยอะ ต้องเบิร์นออก ก่อนที่จะกิ้งเดินจะไม่ไหว น้ำหนักเยอะมาก กินเก่ง ยอมรับว่ากินเก่งมาก กินได้ตลอดเวลา แล้วก็ชอบกินของหวานๆ ข้าวก็แบบกินเยอะ มีคนบอกให้งดแป้ง ทำไม่ได้ เพราะว่าเป็นคนกินข้าวเก่ง อ้วนเนี่ยหลักๆเลยก็คือเป็นพวกกาแฟ กาแฟเย็นชาปั่น โกโก้ปั่นอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าปูเป็นคนชอบกิน ก็ ก็ต้องยอมรับ ว่า มันไม่มีวันผอมแน่นอน แต่ก็พยายามออกกำลังกายให้สุขภาพแข็งแรง แค่นั้น ตอนนี้เลี้ยวเข้า ทางลัด เพราะว่าถ้าไปทางโน้นรถ จะติด เรามีทางลัด แต่ตอนนี้ จะต้องเข้าปั๊มก่อน วันนี้ก็ไม่อยากจะเล่า มีเรื่องเล่าเหมือนกัน จริงๆอะอยากจะถ่ายรูป แต่ก็ดันปวดท้อง วิ่งเข้าจากห้องน้ำอะ ก็เลยทำให้เราไม่ได้รูป ฝนก็ปล่อยๆตลอด แต่ก็พอถ่ายได้ ปวดท้องมาก ไม่รู้กินอะไรเข้าไป